เหมือนตอนนี้มันมีอะไรจับเท้าหนูเลยอ่ะ โอ
เหรอ เดินดีๆไม่เที่ยว
้ โอ้ย
เดินดีๆมันเป็นตะไคร่น้ำมันลื่น
หนูเห็นมันแล้ว ตอนนี้หนูกำลังหายใจ แม่แม่ช่วยหนูด้วยแม่
ระวังลื่นนะน้องทีค่อยๆ
แม่แม่
เอาอินเทล ตัวหนักนี่ลื่นเลย ลูกๆยังไม่เคยไปน้ำตกเนาะ เคยไปแต่ทะเล
หัดทรงตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละ เดี๋ยวจะนำไปสระบุรี
พี่เดียวหัดทรงตัวลูก
โอ้ ย ไปเหม็นแน่เลย
ฮะ
ไปเหม็นเลย โอ้ย
ไปเอกนั่งแช่เท้าได้นะ
โอ้ อ้าว
อินเทลเอ้ย
พี่เดียวมันลื่นลูกอย่าลงไปเลยป้าว่าสกปรกนะน้ำน่ะ มันลื่นมันลื่นลื่นตะไคร้เดี๋ยวจะหัวพื้นเลย
ไปเอกหนึ่งสองสาม น้องทีอินเทลหันหน้ามา
หนูเห็นไม่รับพื้นเลยอ่ะ
เร็ว หนึ่งสองสาม action น้องทีมันลื่นล้มระวัง ระวัง
ตรงนี้มันลื่นเหรอแม่
ใช่มันเป็น
จริงๆน้ำมันเขาไม่ให้ลงไม่เลย
ให้ลง เดี๋ยวแม่นำไปเที่ยวน้ำน้ำน้ำตกเสาร์อาทิตย์นี้แหละ
ระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่นมาลูก
ใกล้ๆนี่หรอก
มา
น้องทีอันนู้นมันคืออะไรอะข้างในนู้นอะ
แม่แต่อย่าไปเข้ามันนะ เข้าไปมันก็ไม่